สวัสดีครับกับผมนาย Warnew Nickoto_DAGA และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผม อ่า ซึ่งมาเกมนี้เนี่ยก็สำหรับคลิปนี้นะครับตั้งใจจะมากาชา อ่า กาชาตู้ล่าสุดนะตอนนี้ ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแค่นั้นเองก็จะเปลี่ยนตู้แล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะครับ ช่วงนี้ติดธุระนะครับ ก็เลยทำให้ไม่มีเวลาที่จะฟาร์มเพชรเอาไว้หมุนกาชานะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยเพชรเหลือเท่าไหร่ก็คิดว่าอาจจะลองเปิดดูนะครับกับกาชาตู้นี้มาไปเลย อือหือมันจ้าซะเหลือเกิน จ้าซะเหลือเกิน จ้าจริงๆเลย อย่าเล่นเกมนี้ในที่มืดนะครับ มันจะจ้ามาก มัน อ่า โอเค มาไปเลยตู้นี้ อ่า เท่าที่ฟาร์มได้มีอยู่ สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ไป สิบ ก็คือได้ทีเดียวนะ สิบโลหนึ่งครั้งนะครับ มา ลุยเลย เอ้ย ยาก <laughs> ที่จะได้ทอง เอ้ย โอ้โห ตัวละครยังไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย เออหือ จะหมดแล้วตัวละครไม่มา เออ โอ้โห มาแค่ตัวเดียว โอ้โห เออ เอา เอาเข้าไป มันแลกได้อีกไหม อื้อหือ ไม่มีให้แลก โอ้โห แลกไม่ได้ อืม ไป หมด หมดแล้ว เหลืออีกสองเม็ดมันจะ มันจะได้เหรอ <laughs> ลองดูตัวใหม่สิ ที่เพิ่งได้มาเป็นยังไงไหน โอ้ ตัวนี้เหรอ โอ้ย มีปีกด้วย เออ ใช้อะไร ใช้ธนู ธนู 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 เรามีธนูอยู่ อ่า นี่ไงอันนี้ เออ Artifact Artifact ใช้อะไรดี ใส่ใส่ไปก่อน ไม่มีคู่มันอีกอ่ะ เออ อ่านี่มียังมีคู่บ้างเออ มีอีกไหม เออ อ่ะมีคู่อยู่สองชิ้นใช่ไหมเนี่ยเออ โอเค แล้วก็เพิ่มเลเวลนะ ได้เวลแปดนะ เออ เออสงสัยต้องไป เปิดบนหอคอยแล้วมั้งเนี่ยเปิดตรงที่เราเคยเปิด อืมแต่ไม่ทันแล้ว <laughs> หมุนสิบโลไปแล้ว มันเหลืออีกสองครั้งถ้ามันได้ก็เหลือจะเชื่อนะ อืม เก็บไปก่อนแล้วกันนะเหลืออยู่แค่สองวันเท่านั้นน่าจะไม่ทันนะ มาโอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ อ่า นะครับผมนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ